ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ไลฟ์นี้นะครับผมก็จะมานะครับ สรุปข้อมูลนะครับ ชุด2ตัวรัฐบาลนะครับ ว่าวันที่ 16 ตุลาคม 2566 นะครับ ก็ท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ได้ชมแน่นอนครับ ชุดสรุปนะครับ ชุดสรุป2ตัวรัฐบาลนะครับ ชุดเน้นนะครับ จะเป็นชุดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมพร้อมกันนะครับ ก็ระหว่างรอนะครับ รอพี่ๆสมาชิกเข้ามานะครับผม ก็คอมเมนต์นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้นะครับ สวัสดีนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็จะมีทั้งชุด 2 ตัวนะครับ ชุดเน้น 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่ง 2 ตัวนะครับ 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ ก็ใครที่รอรับชมข้อมูลครับ ก็ลองพิมพ์เข้ามานะครับผม พิมพ์เข้ามาว่ารอได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับผมใครเข้ามาแล้วนะครับ กดคอมเมนต์ให้นะครับ กดใจให้1ทีนะครับผม ให้แอดมินด้วยนะครับผม จะมีเลขวิ่งด้วยนะครับงวดนี้นะครับ ก็จะลงเลขวิ่งให้ด้วยนะครับ เลขวิ่ง2ตัวนะครับ ผมก็ระหว่างรอพี่ๆสมาชิกนะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี การแจ้งเตือนนะครับไปทาง LINE นะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามทาง LINE นะครับ ก็ผมลงข้อมูล ให้ทาง LINE ด้วยนะครับแต่ว่าหลังๆนะครับช่วงหลังนะครับ ช่วงหลังนี้จะ ลงข้อมูล เดือนนึงอาจจะได้แค่1งวดนะครับ เนื่องจากข้อจำกัดนะครับ ข้อความบอดแคสต์นะครับ มีข้อจำกัดนั่นเองนะครับทำให้ลงข้อมูลได้ไม่หมดนะครับ ผมก็จะมาไลฟ์ทางช่อง YouTube นะครับเสริมด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับกดใจนะครับขอจดใจให้1ทีนะครับผมให้แอดมินนะครับ1ทีนะครับ ทักทายนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูข้อมูลครับงวดที่ผ่านมาครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมาครับใครถูกรางวัลบ้างนะครับ งวดที่ผ่านมาครับชุด2ตัวนะครับก็ออกนะครับ02นะครับชุด2ตัวนะครับก็เป็นชุดข้อมูลนะครับที่ลงให้นะครับ ทั้งหมด6ชุดนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับชุดที่ เข้านะครับก็จะมีทั้งชุดที่1ครับ ชุดที่2นะครับเข้า02นะครับ ชุดที่3นะครับแล้วก็ชุดที่4นะครับ ชุดที่5แล้วก็ชุดที่6นะครับผม ก็ เข้าไปนะครับ ทั้งหมดนะครับ6ชุดนะครับ เข้าไป5ชุดนะครับก็มีหลุดแค่ชุดที่5นะครับชุดเดียวนะครับ อันนี้เป็นชุดที่สรุปนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เลขชนนะครับ3สูตรนะครับก็จะมีชุด02อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับชุด4-6นะครับก็ชนนะครับ02ด้วยนะครับในชุดนี้ก็เข้า02นะครับ โอเคนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปดู ของงวดนี้กันนะครับ สำหรับชุด2ตัวรัฐบาลนะครับ งวดนี้นะครับมีทั้งชุดจับประกบนะครับ8ชุดนะครับในชุดนี้8ชุดนะครับ ก็เป็นไฮไลท์นะครับชุดเน้นนะครับไฮไลท์นะครับพี่ๆกลับไปย้อนรับชมได้นะครับช่อง YouTube นะครับ ก็ในที่นี้นะครับผมจะสรุปเพียงชุดนี้นะครับ ก็คือ5ชุดนี้เท่านั้นนะครับ ก็มีไฮไลท์ไว้ให้นะครับ ชุดเน้นนะที่เน้นไว้นะครับ นี้ชุดที่1นะครับ26ชุดนะครับก็เป็นไฮไลท์สีแดงนะครับ ชุดเน้นนะครับ ชุดรองจะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ก็เป็นชุดที่2นะครับ ชุดที่2นะครับผมก็ ไฮไลท์ไว้นะครับ ก็มีชุดสรุปนะครับเราสรุปได้นะครับ ข้อมูลนะครับผม เลขนะครับ สรุปเลขชนนะครับ5ชุดนะครับ เลขที่ชน5ชุดเลยนะครับ ใน5ชุดนี้นะครับก็จะมีเลขนะครับ มี50นะครับ70 60นะครับ54นะครับ14นะครับ18 19นะครับ34 36 38 39นะครับ นี่นะครับผม ตัวเลขที่ชน5ชุดนะครับ ก็ต่อมานะครับผมก็ จะเป็นชุดเลขชนครับ ชน4ชุดนะครับจะเป็นชุดนี้นะครับผม74นะครับผม15 16 26 24 28 29แล้วก็ชุด37นะครับ แล้วก็ชุดเลขชนนะครับ3ชุดนะครับ ก็จะเป็นชุด17 25 27แล้วก็ชุด35นะครับ นี่เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่สรุปออกมานะครับผม ในงวดวันที่16ตุลาคม2566นะครับ ใครชื่นชอบชุดไหนนะครับ เลขชน5ชุดนะครับก็นำไปใช้เป็นแนวทางได้นะครับในชุด5ชุดนะครับ ก็จากนะครับ หลายงวดที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นข้อมูลครับชุดที่เข้าส่วนมากจะเป็น ตัวที่ชน4ชุดนะครับ หรือ3ชุดนะครับบางงวดก็เข้านะครับ5ชุดนี้ก็คือ ถ้าข้อมูลนะครับไม่มีชุดไหนผิดเลยนะครับก็จะเป็นชุดเลขชน5ชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูชุดสรุปกันนะครับว่าผมสรุปงวดนี้ได้เลขอะไรนะครับ ก็มีชุด12ชุดนะครับที่สรุปออกมาให้นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับผมชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวรัฐบาลครับผม เมื่อวันที่16ตุลาคม2566นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเน้นให้ในนี้เลยนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้ก็จะได้รับชุดเน้นไปนะครับ ก็เน้นแล้วก็จะลบนะครับ จะเน้นให้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ นี่เป็นชุด2ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุด3ตัวกันนะครับ นี่นะครับผม ชุด3ตัวนะครับก็มี12ชุดนะครับ มีทั้งหมด12ชุดด้วยกันนะครับ ก็เลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมา บอกให้นะว่าเป็นเลขไหนนะครับเลขวิ่งงวดนี้นะครับ เลขวิ่ง2ตัวนะครับผม ก็หลายงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้านะครับ โอเคนะครับผมเราไปดูชุดข้อมูลนะครับ สรุปนะครับงวดนี้นะครับผมเน้นชุดไหนนะครับ งวดนี้นะครับเลขที่เด่นนะครับจะเป็นเลข0123นะครับ ชุดไหนที่มีติด0123นะครับก็จะเป็นชุดเน้นนะครับ ก็ถ้านับดีนะครับก็จะมีชุด14นะครับผม3626นะครับ18นะครับ3828นะครับ19 39 29นะครับ แล้วก็ชุด24นะครับ ก็นี่เป็นชุดที่ติด0123นะครับ แล้วก็นะครับถ้าเลข0123ไม่มาครับ ชุดที่มีโอกาสจะมามากๆก็จะเป็นชุด74แล้วก็ชุด54นะครับ2ชุดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับผม โอเคนะครับผมเป็นชุด เลขเด่นนะครับก็ชนนะครับ ต่อมานะผมจะจับกับเลขเด่นนะครับ งวดนี้นะครับเลขเด่นนะครับ ก็จะมีชุดติด01นะครับ ชุดแรก01 01ก็จะมีชุด14 18 19นะครับ มี3ชุดนะที่เป็นชุดเลข1นะครับใครชื่นชอบชุด ติดเลข1นะครับก็จะมีแค่3ชุดนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าหากนะครับ ชุดเลข01ไม่มานะครับ ชุดตัวรองนะครับก็จะเป็นชุด28นะครับผม29นะครับ แล้วก็ชุด27ไม่มีนะครับ26แล้วก็3นะครับ3ถ้าเลข3จะเป็นชุด36นะครับ36แล้วก็ชุด36นี่ไม่ใช่นะครับ จะเป็นชุด35 37 38 39นะครับ ก็จะเป็นชุด38นะครับ39นะครับ ก็ชุด รองอีกหนึ่งชุดนะครับก็จะเป็นชุด7454นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง จับเน้นๆให้ดูนะครับ ก็รอดูว่าจะเหลือกี่ชุดกันนะครับตอนนี้มี คัดลงมานะครับตอนนี้เหลือ5 6 7 8 9 ชุดนะครับ ตอนนี้ได้9ชุดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองคัดกันอีกนะครับ จุดต่อมานะครับผม ชุดเลขนะครับเด่นนะครับ2 3 1 6นะครับ นี้1 1นะครับ3 2 3 2 1 6ก็มีทุกตัวนะครับก็จะเป็น74กับ75นะครับ ชุดที่ จะตัดออกนะครับอาจจะเป็นชุด54นะครับตอนนี้ไม่มีนะครับตัดออกไป1ชุดแล้วนะครับ ชุดต่อมานะครับ ตัดด้วยชุด0175นะครับ อันนี้0มีนะครับ1 1 1นะครับ7มีนะครับ0175นะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับ92 92 96 82 86 มีนะครับผม ส่วนชุด38 39นะครับตอนนี้ก็ ในชุดตัดของเราไม่มีนะครับ ก็ตัดไปอีกนะครับชุด38นะครับ39นะครับ ก็ตอนนี้เหลือเน้นลงมานะครับ เหลือชุดเน้นแค่นะครับ1 1 2 3 4นะครับ5 6นะครับตอนนี้มี6ชุดแล้วนะครับ ก็เราดูไปเรื่อยๆนะครับจะเหลือกี่ชุดนะครับถ้าสรุปทั้งหมดนะครับ ก็ชุดสรุปนะครับมี สรุปเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับใครที่เข้ามารับชมไลฟ์นี้นะครับก็จะได้ชุดสรุป อาจจะมี น้อยชุดนะครับอาจจะ2 3 หรือ4ชุดนะครับ ที่เคยทำนะครับ ก็จะมี4ชุดนะครับ แล้วก็จะนำชุดนี้นะครับไปจับกับชุด3ตัวบนนะครับ ชุดต่อมานะครับ จะตัดด้วยเลขนะครับ9801นะครับ9801นะครับ ชุด9801นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ1มีนะครับ8มี9มีนะครับ9มีนะครับ29มีนะครับ28มีนะครับผม9801นะครับ ก็ในชุดนี้นะครับ แล้วก็1ชุดนะครับเป็นชุด74นะครับก็มีนะครับชุดนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะจับกับชุดนะครับ1 2 5 6 7นะครับ ก็จะมี1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุดนะครับ1 2 5 6 7นะครับมีทั้ง6ชุดนะครับ ชุดต่อมานะครับจับกับชุด13นะครับ13 18 14 19มีนะครับ13นะครับแล้วก็มาดูชุด20 29 28 24นะครับ29 28 24นะครับ แล้วก็ชุด74นะครับก็มีนะครับในชุดนี้นะครับ ต่อมานะมาจับกับชุด ชุดต่อมาเป็นชุด10นะครับก็จะมี14 18 19นะครับ แล้วก็ชุด69 68 63 64นะครับ69 68 63 64 79 78 73 74 74มีนะครับผม เหลือชุด28กับ29นะครับ29 28นะครับมีนะครับผมก็ สรุปว่านะครับชุด เน้นนะครับตอนนี้มีเหลือนะครับ สรุปได้ว่าเหลือนะครับ จะมีชุด14นะครับ18นะครับผม แล้วก็19นะครับ ก็ชุด74 28 29นะครับ ตอนนี้สรุป เหลือเลขทั้งหมดครับ1 2 3 4 5 6ก็จะเป็น6ชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไฮไลท์ใหม่ให้นะครับ จะได้ดูง่ายนะครับ ขออนุญาตลบก่อนนะครับ ก็สรุปว่านะครับเหลือชุดนี้นะครับ พี่ๆนะผมสมาชิกนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับในชุด สรุปนะครับ16 ตุลาคม 2566 นะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำชุดทั้งหมดนะครับไปจับกับชุด3ตัวท้ายรางวัลที่1หรือว่า3ตัวบนนะครับ ก็ไปดูด้านล่างกันได้เลยนะครับ นี่เป็นชุด3ตัวบนนะครับ ข้อมูลที่สรุปออกมานะครับก็มี12ชุดนะครับ ก็มีชุด518นะครับ518 618 718 928 841 741 641 541 924 925 926 927นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็นำชุดเน้นนะครับชุด2ตัวมาจับนะครับ จะได้ชุดไหนบ้างนะครับ ก็นำชุด14นะครับ นำชุด14มาจับนะครับ ก็จะมีชุดนี้นะครับ ติดเลขนะครับ41นะครับทั้งหมดนะครับ ชุดต่อมานะครับ18นะครับนำ18มาจับนะครับ18นะครับก็เป็น ชุดนี้นะครับ518 618นะครับ718นะครับผมแล้วก็ ชุดต่อมานะครับ19มีไหมครับ19ไม่มีนะครับในชุดนี้นะครับ ชุดต่อมานะครับก็เป็นชุด74นะครับ มีหรือเปล่านะครับ74นะครับก็เป็นชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุด28นะครับ นำมาจับนะครับ ก็จะเป็นชุด928นะครับที่มีติดเลข28นะครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายนะครับจะเป็นชุด29นะครับ29แปลว่าเป็นชุด นี้ทั้งหมดนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับในชุด3ตัวบนนะครับ ชุด3ตัวบนก็มี เน้นนะครับ ตอนนี้มันมาทั้งหมดเลยนะครับ12ชุดนะครับ ก็วิธีหนึ่งนะครับก็ที่เราจะจับนะครับผมจะนำชุดเลขเด็ดเลขวิ่งนะครับมาจับนะครับ เลขเด่นนะครับตอนนี้นะครับ พร้อมแล้วนะครับเลขวิ่งนะครับเราไปดูเลขวิ่งกันนะครับ งวดนี้นะครับวิ่งนะครับ1กับ0นะครับ1กับ0นะครับแล้วก็92นะครับเป็นชุดโต๊ดนะครับ ชุดแรกนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับเลข1นะครับก็มีใน หลายชุดเลยนะครับ แล้วก็ชุดโต๊ดนะครับ92นะครับปรากฏว่ามีครบอีกนะครับสรุปว่าชุดเน้นนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับก็ มันตรงทุกชุดเลยนะครับ ไม่มีชุดไหนที่สามารถตัดได้นะครับ ก็พี่ๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้นะครับ โอเคนะผมตอนนี้ชุดสรุปนะครับ พี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับชุดเน้นนะครับ14 18 19แล้วก็74นะครับ แล้วก็ชุด28 29นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ชุดเน้นเป็นพิเศษนะครับผมจะชื่นชอบนะครับเป็นพิเศษนะครับพี่ๆอาจจะชอบชุดอื่นที่ไม่ตรงกับผมนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ชุดที่ผมนะครับ ชื่นชอบเป็นพิเศษนะผมจะลอง ลงให้พี่ๆนะครับ ชุดแรกนะครับ1441นะครับ แล้วก็ชุดนะครับ28นะครับผม2882นะครับแล้วก็ชุด1881นะครับผม ก็เป็น3ชุดนะครับที่ผมนะครับ ชอบเป็นพิเศษนะครับในงวดนี้นะครับ พี่ๆชอบตรงกันหรือไม่นะครับก็ ลองพิจารณาดูได้นะครับ โอเคนะครับผมในชุดนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ พี่ๆนะครับชื่นชอบนะครับข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็ สามารถกดเข้าไปติดตามรับชมนะครับช่องสายหวยพารวยได้นะครับ ก็ช่องทาง LINE นะครับ LINE แอดนะครับ ID LINE ก็297นะครับ ZWSRC นะครับ เป็น LINE แอดมินสายหวยพารวยนะครับ ก็เข้าไปติดต่อรับชมข้อมูลกับแอดมินได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ สรุปข้อมูลให้นะครับ สรุปว่าข้อมูลนะครับที่ผมสรุปให้นะครับในไลฟ์นะครับ ก็มีชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นทั้งหมด6ชุดนะครับชุด2ตัวนะครับ ใน6ชุดนะครับก็พี่ๆชื่นชอบชุดไหนนะครับก็นำไปใช้เป็นแนวทางได้นะครับ แล้วก็จะมีชุดพิเศษนะครับที่ผมสรุปให้ไปนะครับก็คือ ชุดที่ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับก็3ชุดนะครับ2ตัวรัฐบาล3ชุดนะครับ ก็พี่ๆลองนำไปพิจารณานะครับชื่นชอบชุดไหนนะครับตรงกับแอดมินหรือไม่นะครับ ลองไปใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาไม่ทันนะครับก็กลับไปรับชมย้อนหลังได้นะครับผมสรุปข้อมูลนะครับ2ตัว3ตัวนะครับ แล้วก็เลขวิ่งนะครับ2ตัวรัฐบาลนะครับ สรุปให้ในไลฟ์นะครับ ได้เลขวิ่งนะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็ชุด สรุปชุดฟันนะครับได้3ชุดนะครับชุดเน้นนะครับ งวดนี้ลองพิจารณากันดูนะครับจะมาหรือไม่นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม โอเคนะครับช่วงนี้ก็ขอแจ้งเตือนนะครับสำหรับพี่ๆที่ติดตามทาง LINE นะครับ ตอนนี้นะครับ LINE นะครับก็แอดมินส่งข้อมูลได้นะครับ ได้จำกัดนะครับเนื่องจาก การบอดแคสต์ข้อความนะครับ มีข้อจำกัดนะครับ ทำให้บอทแชทข้อความได้นะครับ งวดละ1ครั้งนะครับ ก็จะลงข้อมูลให้ได้ไม่ครบถ้วนนะครับ ก็ขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมก็งวดนี้นะครับก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันในใหม่ในไลน์หน้านะครับผม สวัสดีครับ